สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
สหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ้ ได้เดินทางมาถึงแล้ว ท่านอาจารย์โอ้ก็จะดูให้ทุกคน เพียงคนละ1คำถามเพียงเท่านั้น ใครที่ต้องการถาม กรุณา นะ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
ที่ไหนเนี่ย
สหวิทยาโหรา มากันแล้วนะครับ อย่าลืมครับ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะ อาจารย์โอก็มาพร้อมแล้ว
เดี๋ยวไม่พร้อม
นะ เดี๋ยวรออาจารย์โอก่อนนะเดี๋ยวตอบให้ นะ
ต้องแก้ไหมเนี่ยแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม ต้องแก้ไหมเนี่ยแชร์แล้วชื่อเล่น มกดวงดีจะมีโชคลาภถูกหวยไหมคะ
อ่ะมาเดี๋ยวดูให้นะ มุกดวงดีว่าเจ้าจะมีโชคลาภหรือเปล่า ได้มาจ่ายไปอ่ะ ได้มาจ่ายไปอ่ะคือมันได้มาแล้วก็ออกไปหมดเลย
คือถ้าเกิดว่าจะซื้อเนี่ย ถ้าเราซื้อหลายๆเลขหรือหลายๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเท่าทุน อันนี้ก็คือเข้ามาเท่าไหร่ก็ออกไปเท่านั้นหรือว่าเราจ่ายไปเท่าไหร่ก็เข้ามาเท่านั้นเขาเรียกว่าอะไรแบบ มันเท่าทุนอะ
เข้าใจไหม
มันแบบมันไม่ได้ได้กำไรอะ
มันไม่ได้กำไรอ่ะ
แบบ เหมือนไม่เล่นก็ไม่เป็นไรอะเออเล่นหรือไม่เล่นค่าเท่ากันพอได้เงินเท่ากัน เหมือนกับว่าอะ สมมุติเรามีเงินอยู่10 บาท เราเล่นไป5 บาท เอ้ยไม่ใช่เด็กเรามีเงินอยู่10 บาทเราเล่นไป10 บาท เราก็ได้กลับมา10 บาทอย่างเงี้ยเหมือนไม่เล่นดีกว่าอะไรเงี้ยเข้าใจไหมเออ มันก็เท่ากันอ่ะอืม
เดี๋ยวตอบให้นะสานะใจเย็นๆนะ
เอาเขาอ่านไปเลยก็ได้รำคาญละ แชร์ไม่ทันเลย
เดี๋ยวให้จานโอแชร์ก่อน 9,999 แชร์
เดี๋ยวดิท็อปก็อ่านไปดิ
แชร์แล้ว
ก็ต้องแชร์เร็ว
สาเขาเงียบไปจากเรา ลุ่มหลง ชายที่แม่เขาหามาให้หรือเปล่าคะ เขาเงียบหายไปจากเราลุ่มหลงชายที่เขา เราไม่รู้ว่าเป็นชายหรือเป็นอะไร
ยังไงนะ แชร์แล้วสาเขาเงียบหายจาก เขาเงียบจากเราไป เขาไปลุ่มหลงชายที่แม่เขาหามาให้หรือเปล่าคะ
มันเป็นอะไร
เดี๋ยวก่อนนะเขาเป็นเพศอะไรอะคะ
เขา เดาทางไม่ออก
LGBTQ เหรอ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เดาทางไม่ออก
เดี๋ยวคุณเป็นผู้หญิงใช่ไหม เขาไปเขาเงียบไปเขาไปลุ่มหลงชาย ชายที่แม่เขาหามาให้ด้วยนะแสดงว่า แฟนคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะ แฟนคุณเป็นผู้หญิงใช่ไหม เป็น LGBTQ กันใช่ไหม แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะที่คุณชอบเขาเนี่ย เขาไปลุ่มหลงชายที่แม่เขาหามาให้จะให้จับคู่กันอย่างนี้ใช่ไหม ไม่อยากให้เป็น LGBTQ ใช่ไหมอันนี้อาจารย์เดานะ อ่ะดูดิอาจารย์หลับไปละเดี๋ยวอาจารย์ท็อปหลับไปละ
อ่ะ จะดูให้แล้วกันว่า
เดี๋ยวก่อนดิยังไม่ได้อะไรเลยโอ้โอ้
เจ้าคือเพศที่ 99
อาบน้ำแล้วลืมใส่พระอ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวไปเอาพระก่อนนะ
นะ เดี๋ยวบาปรู้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนั้น
จารย์โอผู้เป็นประธานจะมาดูให้ นะ เงียบหายไป เดี๋ยวดูให้แล้วกันว่าเขาลุ่มหลงหรือเปล่าไพ่บอกว่าเขายังไม่หยุดที่ใครนะ ไพ่บอกอย่างนี้นะ ไพ่มันตอบว่าตัวเขาเองก็ยังไม่ได้หยุดที่ใคร มันนะไพ่มันว่างั้นนะ คือยังไม่หยุดที่ใครอ่ะไพ่มันไปเรื่อยๆตัวเขาเองก็ยังไม่ได้หยุดที่ใครนะคุณ สามิ้น28เชื่อ อะไรชื่อแพ็ค เพื่อนชื่อแพ็คเขาคิดกับเราเกินเพื่อนหรือเปล่าคะดูให้นะ คุณมิ้นนะ เดี๋ยวจะให้จานโอมาดูให้ นะคุณสาไพ่บอกว่าตัวเขาเองเขายังไม่หยุดที่ใคร ไพ่อย่างนี้นะ มันเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าซึ่ง
เดี๋ยวก่อนเขาว่าไงเขาถูกไหมถูกต้องไหม เขามาบอกไหมคุณสา
ก็ไม่ได้บอกอะไรกับเราเขาก็ดูให้เลย ว่าตัวนั้นก็ยังไม่หยุดที่กับใครว่างั้นนะแล้วก็มาที่
ตัวใคร
ตัว
ตัวเขา
แฟนเขา เขา
ใช่ไหมเขาเงียบจากเราไป นะคะเขาไปลุ่มหลงชายที่แม่เขาหามาให้หรือเปล่า
ไม่อ่ะเขายังไม่หยุดที่ใคร
ลุ่มหลงไหม
ไม่
ใครไหมไม่นี่
มันยังไม่หยุดกับใครอ่ะว่างตรงอ่ะมาชื่ออะไรชื่อ
มิ้น
มิ้น28
28เพื่อนชื่อแพ็คเขาคิดกับเราเกินเพื่อนหรือเปล่าคะ เด็กๆเนาะ
ความรู้สึกมันเด็กๆมัน
มันเป็นไพ่แบบไม่ใช่ความรักอะค่ะไม่ใช่ลุ่มหลงไม่ใช่แบบเขาเรียกอะไรไม่ใช่คิดกับเราเกินเพื่อนมันเป็นความที่เป็นเพื่อนเด็กๆกันอะ เหมือนแบบคนอายุน้อยมาเจอกันอะอย่างนั้นอะ คุณไม้32จะมีโชคลาภไหมคะ โอ้ย เพี้ยน กับคำ
ถ้าไม่มีอะไรนะมันไม่มีอะไรปิดบังมันมีได้เลยใช่ไหม
จะมีโชคลาภไหมคะไม่ใช่ไหมค่ะ
มีโอกาสมี
มีไหม
โอกาสมี
โชคลาภเหรอ
ก็มันไม่มีอะไรปิดบั้นปิดกั้นอ่ะ
อันนี้มันเป็นงานอะงานเยอะๆอะงานหลายๆทาง
ไม่มีอะไรปิดบัง ก็ใช่ไงโชคมันมาจากงานไง โดยมีท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธาน
งงกับคุณสามากเลยอยากได้คำตอบ
นี่ครับนะนี่คือหยกแท้
ไม่ใช่
อะไร
เดี๋ยวเขาเขียนว่าอะไรขอดูก่อน
ไม่ใช่ว่าอะไร
Green Aventurine
มันคืออะไรก็ไม่รู้
Green Aventurine
มันคือหินนำทาง
แล้วก็สีแดง สีแดง Red Jasper Red Jasper เนี่ย
มา
ทำไมเอาโชว์ทำไมเนี่ยเอาวางตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว
นะ เม็ดละเพียง999เท่านั้นนะ
บ้าเหรอ
เม็ดใครได้พกไว้อ่ะโชคดีนะเรื่องความรักนะ <laughs> เม็ดละ999 รวมส่งไปเลย นะ
โอ้มันแพงเกินไป
เอาอยากโชคดีด้านความรักกับการ
ไม่มันไม่ได้ช่วยเรื่องนั้นหรือเปล่า
ทรัพย์ ช่วยอาจารย์โอไม่รู้เองอาจารย์โอยังศึกษาระดับอาจารย์ท็อปผู้รู้
เหรอ อ๋อเหรอ แล้วอาจารย์ท็อปรู้ได้ยังไงอ่ะ
อันน่าอาจารย์ท็อปรู้นะ
อาจารย์ท็อปมั่วเนี่ย
อาจารย์ท็อปเห็นนะ เร็ว
เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มันเห็นหัวป่ะ
ไม่เห็นอ๋อมีขาวๆนิดนึง เห็นหนังหัว กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว คนละ 9,999 แชร์ เหมือนเข้ามาแป๊บๆนะก็ออกกันไปเองเป็นอะไรก็ไม่รู้
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์คำว่า
เช เร ชีเรน คำถาม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์
แชร์แล้ว ชีเร
โอ้ปักหมุดแล้วนะเนี่ย
น คำถาม
อ่ะยังไม่ได้ปักอ่ะ
ผู้คนออกไปหมดแล้วเหลือ2คนสุดท้าย
กดแชร์ค่ะแล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะดูการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาอย่าถาม สองพยางค์นะคะแชร์แล้วโอ้การงาน มีปัญหาอะไรถามเจาะลึกมา เฉพาะเจาะจงถามเฉพาะเจาะจงนะคะอย่าถามสองพยางค์นะคะการงานการเงิน ความรัก ความรักเนี่ยขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือเป็นชู้เป็นน้อยเป็นเก็บ
โสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
เป็นชู้เป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบ เจ้าต้องแอบบอกสถานะมา
แชร์ราคาก้อยค่ะ37เดือนพฤษภาคมนี้เราดู3วันค่ะ
นะดู3 วันนี้
จะมีงานร้องเพลงเข้ามาเพิ่มอีกไหมคะ
ดูแค่3วันนี้นะ รอการติดต่อจากโซเชียล3วันนี้นะ ดูแค่3 วันนี้
ข่าวมาทางโทรศัพท์
ดูแค่3วันนะครับผมดูราย3วันถ้าอยากดูตลอดเดือนมาด้านหลังครับกับผมครับอาจารย์ท็อปไพ่พลังจิตชั้นสูงสุดพิเศษเพียง1ชั่วโมงเท่านั้นนะหรือจะมาแบบเป็นคำถามเราก็มีนะ
คำถามละ100บาทเรื่องทั่วไป คำถามละ200บาทคำถามพลังจิต
โดยมีอาจารย์โอ้เป็นประธานนะ
เหมาเหมานะคะ แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าถามไม่อั้น
15 นาทีอะไรเงี้ย
โทรถามไม่อั้น 15 นาที 300 บาท ครึ่งชั่วโมง 500 บาทนะคะ
กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละ
อ๋อ ตอนแรกนึกว่ามาสองอันพร้อมกันคำถาม มีอาจารย์ทอ
9,999 แชร์เพียงเท่านั้น 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เอาละเวลามันหมดแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวจะไปแล้วนะงานมันเยอะ นะผมต้องไปแล้วนะ หมดเวลาแล้วเดี๋ยว โฆษณาก่อน ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอ ซีรี15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้า โรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ รับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับ แล้วผมตามนี้ครับ เอาละเวลาหมดลงแล้วนะครับนะ ก็ในเมื่อไม่มีใครถามอะไรผมก็จะไปแล้วนะสวัสดีครับ